โอ้เย่สวัสดีครับทุกท่านนะ อยู่กับผม Player1 วันนี้ ไม่ได้มาอัดจริงจังนะ มาอัดเล่นๆนะฮะ อัดแบบ 1080p นะฮะ ครั้งแรกลองดู test test คือแบบ render นี่มึงเบลอกว่าเดิมอีก โอเค ก็เกมนี้เล่นมาก่อนแล้วนะ ไม่ได้มา first play แต่หาอะไร ตอนแรกว่าจะอัดแต่แบบ เงียนน่ะ อยากเล่นนะเกมแม่งน่ารักอ่ะ ก็นี่นะขนาดจอ full screen ครั้งแรกเลยนะ แม่งยังได้แบบ โอ้โห เต็มทุกอนูรูขุมขนอ่ะ ไปกันเลยอ่ะ continue อ่ะ โอเค โอ้ เรามาอยู่ที่ไหน แบบนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็มีเล่นไปบ้างแล้วเนี่ย กด world map ติ๊กถูกนี่คือแบบ clear all complete นะ ส่วนที่พวกที่ข้ามๆมาก็คือกูเล่นไม่ complete นะ คือพ่อกูไม่ใช่ฝรั่งนะ โอเค เอาว่าไงเมดูซ่า เมดูไซโซดาใช่ไหมล่ะ Health provide Lonely Medusa with romantic partner หืมเมดูซ่ามันชอบผู้ชายคนไหนอ่ะ เมดูซ่ามันชอบผู้ชายอะไรอะแวมไพร์อะ ดราคูล่าปะ ดราคูล่า อ้าว ดาคูล่าวะพิมพ์ผิด เอาวะอ้าว ดาคูล่าเป็นชะนีว่ะ อ้าวกำ แมน โอ้ นี่มัน ยูแจซอก อ้าว ใช่ด้วยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไปไหนแล้ว เดี๋ยวพวกนี้แม่งเต้น เอ้ย บินได้ บินได้ โอเคสวัสดีเพื่อน ฉันตกปลาทั้งวันเลยอ่ะ ไม่มีอะไรให้จับเลยอ่ะ เอาไปแดกเลยอ่ะ เอาไปเพื่อน <laughs> เย็ดแม่ตกฉลาม เอาใหม่ได้ป่ะ เดี๋ยวขอ reset มัน reset ได้นะแบบ สมมุติแบบทำ item สำคัญของ quest หายมัน reset ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ อ๋อ ESC reset เอาใหม่ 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 ฉลามแม่งเด็กๆไป คือถ้า reset quest ที่เสร็จแล้วมันก็ยังเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะ แต่แบบภาพรวมมันดูเป็น ตอนแรก อ้าว ใครทักมา เอ้ย อ้าว jetpack กูหาย เอฟโอเค เอาอันนี้แล้วกัน ปลาวาน <laughs> เอาไม่เอาเหรอ ตกดิ โอ้ยเฮีย ไม่ตกเหรอไอ้เฮียฉลามที่ฉลามตกนะมึง ปลาวานน้อยใจไอสัตว์ <laughs> นี่อะไรอ่ะ quest เดียวกันปะ เอ้ย แคเรน organ pipe กูกดไอ้เฮียนี่ไม่โดน มันคือไอ้เฮียต้องกดไอ้เฮียนั่นใช่ไหมเออ กูกดไม่โดนไอ้สัตว์ มึงช่วยยืนหลุกมุมหน่อยได้ไหม Hide us to love แปลว่าอะไรไม่รู้ นะฮะ เอาอะไรอ่ะ แล้วทำไมมึงใส่ชุดคาโม่อย่างนั้น <laughs> หนวดเป็นคาโม่นะ เอานี่เอาอะไรกัน เพิ่มอะไรให้มันดิ ไม่รู้อ่ะ อะไรเกินที่จะรักอ่ะ กูแปลไม่ออกให้อัส เอาอันนี้กัน อ้าว นี่ที่โกนหนวด เฮ้ย ถูกด้วย เย็ดแม่ เฮ้ย นี่แบบไม่รู้อะไรเลยกูใส่มั่วๆเลย เอาที่โกนหนวด <laughs> เอาแชนเดเลียทำไม ไม่มีอะไรนะ ไอ้เฮียมั่วถูก เกมนี้มั่วถูกไปเลยที่แบบ โอ้ god มากอะแบบ หนูน้อยหมวกแดงว่าไง อ๋อ นี่มันคือนิยายเหรอ ไอ้เมื่อกี้คงจะเป็นแบบ Beauty and the Beast มั้ง ไอ้นี่ฉันต้องการอ่ะเสบียง ไปให้อ่ะ เอาอะไรเดียเอาอะไรที่แบบ over วะ อันนี้วะ ชาบูชิ <laughs> อ๋อไม่มีว่ะโหแย่เลย งานหูฉลาม ไม่มีอีกแหละ คุณยายชอบกินอะไรหมากปะ ปกติคนแก่ชอบแดกหมาก หมาก หมาก อ้าว อ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยว มาฟักกระเบิกวะเมื่อกี้ อ้าววิ่งไปไหนละอ้าวคุณยายบอกขอกินผู้ชายหน่อยสิ ไอ้เหี้ยเกมแม่งมั่วแบบแถไปเรื่อย I want to make a wish with that well อยากจะขอคำอธิษฐานกับ บ่อน้ำเออเวลบ่อน้ำแล้วไงอ่ะ แล้วทำไมไม่ขอชะนี อ๋อต้องการอะไรมาบวงสรวงวะ ใช่ป่ะ เอาไอ้เหี้ยทิ้งผิดตัว นี่ เอ้า ต้องการธูปเทียนเหรอ อ่ะมึงเอานี่ไปเลยมึง <laughs> โอเคกูไปละเรื่องของมึงละอ่ะนะ เล่นขำๆนะฮะไม่ได้อัดจริงจังนะนี่ไม่ได้จริงจังเลยเนี่ย Apple and adjective to my house to stop them อะไรอะ อ๋อ apply กูไปอ่าน Apple ไอ้เหี้ยอายไหมเนี่ย อ๋อ apply adjective คือแบบ ill วะ ill แปลว่าป่วยปะ เอาถูกเฉยเลย เออ บางทีก็ใช้ได้อยู่นะเวลากูใส่ที่อะไรมั่วๆแล้วแม่งถูก ill แปลว่าป่วยนะ แล้วทำให้ป่วยก็ได้มั้งเออ Help Pioneer Pioneer นี่เป็นยี่ห้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะทุยOregon Trail นี่คือรถเลื่อนโอเครถลากไม่ใช่รถเลื่อน อ้าวป้าไปเยอะผู้ชายในตะกร้าเด็กดิ moving west west แปลว่าตะวันตก ใช่ปะ เออน่าจะใช่น่าจะใช่ ให้กูทำอะไร <coughs> ฉันจะไปตะวันตกเออต้องการ profession คืออะไรวะ Give me something to make a bank โอ้โห ชาวนาเหรอ ชาวนาต้องการอะไรเคียว เคียวภาษาอังกฤษอะไรวะ เคียว <laughs> เคียวภาษาอังกฤษอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ให้ carpenter เอาเคียวเอา ตาย <laughs> ลากไม่ไหว อ่า นี่ไทแลนโน ซอรัสพิมพ์ไงวะซอรัส เอ้ยโอ้ยตกใจเก้าอี้ล้ม อ้าว นี่ไง เฮ้ยเย็ดเด้ Blue Eye White Dragon <laughs> ไปแล้ว เย็ดแม่กูเสกอะไรออก <laughs> โอ้ยเหี้ยเกมนี้แม่งจี้บโอ้โห อาหารจะหมด อาหารจะหมด น้องดูไปเหอะมันไม่มีเหี้ยอะไรหรอกเกมนั้นอ่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวกวานถึงไหนละอ๋อ เอาอะไรดีเอ้ยเฮ้ยอย่าลากเกิน เอานี่แล้วกัน สุกภาษาอังกฤษอ๋อ เอ้าช่างแม่ง อะไรนะ สเต็กไปแล้วกัน เกมนี้ส่วนใหญ่เด็ก <laughs> ใครๆเขาก็จะนึกถึง คำที่แม่งง่อยๆง่ายๆนะอย่างคำว่า flower เงี้ยผมพิมพ์ไปประมาณ10 ครั้งอะ แม่งแก้ quest ได้ประมาณ10 ล้านอัน10 ล้าน quest อะแค่คำว่า flower <laughs> ล้อเล่น เอ้า อ๋อ how to catch อ๋อนี่ไง hunter ใช่ไหม มาแล้วเว้ย หรือจะเอา sniper เออทำไมกูไม่เสก sniper วะ เฮ้ยนี่อู้ เออ headshot โอ้โหเนื้อมึง drop เป็นขี้เลย โอ้โห เกมนี้ไม่แบบ overacting มากนะครับ อ๋อ sniper ลองดิ เออ ทำไมเมื่อกี้กูไม่เสก sniper วะ โห แย่เลย เอาอะไรต่อ อะไรต่อ อ๋อ ต้อง เฮ้ย ถึงทางตันแล้ว create some home street สร้างบ้านใช่ไหม นี่ละกัน Asylum เอาโรงพยาบาลบ้าไปเลย <laughs> อยู่ให้สนุกเพื่อน เออ quest เสร็จแล้ว นี่ อันนี้คือลักษณะของ quest แบบต่อเนื่องนะ คือแบบทำรัวๆเลยจะได้ดาวอันใหญ่มา quest ย่อยๆปกติจะได้ชิ้นส่วนเฉยๆนะ อู้ ถึงที่กำหนดแล้ว คือลิลลี่นี่เป็นน้องสาวแล้วนะ ที่มันกำลังจะกลายเป็นหิน เพราะใครรู้เนื้อเรื่องก็ตอนแรกมันแบบเสกแอปเปิลเน่าให้ลุงแก่ๆกินนะฮะ แล้วลุงแก่ๆแม่งไล่มนต์ใส่น้อง คือแม่งน่าสงสารมากจริงๆ เราก็เลยต้องมาช่วย เฮ้ย คริสต์มาสแล้วเหรอ มีเยติด้วย เขาเรียกว่าเยติป่ะ เยติ นี่น้องมันจะค่อยๆเป็นหินนะ เราต้องรีบช่วยน้องนะจ๊ะ world ใหม่ก็ได้เปิดขึ้นมา เออ เดี๋ยว world นี้อัดตอนคริสต์มาสเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว อันนี้ใช่ ไม่เอาแล้วกัน ไว้ complete เองทีหลัง อันนี้เอาไปมั่วๆก่อน ไปเรื่อยๆเลย Saurus Park นี่ โอ้โห บ้านไดโนเสาร์ นี่มันเขาดินชัดๆ ทำไมพี่ต้องมาแต่งตัวอย่างนี้ล่ะ โอ้โห ว้าว ไอ้เหี้ย เกมนี้มันจี้จริงๆนะ เสกอะไรก็ได้ เปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่า ไม่ค่อยชอบเลย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดผิด เกสเกล ปื๊ดเป็นสีดำมา แล้วก็ six marks <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวต้องแก้ objective mark ก่อน เกสเกลเหมือนกัน ผมชอบสีขาวดำ เฮ้ย กูพิมพ์อะไรเนี่ย ไม่ได้ดูเลย โอเค มาละ กูคือ V Vendetta ขาว jetpack ได้ยังไงเรา jetpack ก็ต้องขาวดำ มึงบอกเงาเวลาไปทำ quest ดีกว่าไหม นะ ปึ๊บ อ้าว ยังมีสีแดงอยู่เลย มา วีเวเดต้ามาแล้วจ้า ว่าไงหนู ทำของเล่นเกย์หาย อะไรนะ สเปจิคาโดลี่อยู่ อะไร <laughs> สีม่วงม่วงเหรอ นี่เหรอ นี่ปะไอตัวเนี้ยเหรอ ใช่นี่ปะ สีม่วงม่วง สเปจิคาโดอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ใช่ด้วย โอ้โห นี่ไม่ได้ดูชื่อ เอ้ย เหี้ย อ้าว สวัสดีเพื่อน เดี๋ยว มีนี่การ มึงทำอะไรเพื่อนกู โอ้โอ้โอ้ โอ้โหว่าไงเพื่อน แน่นอนครับ เกสเกล นี่ไงเหมือนเหล็กเลยอะ ไอ้ quest นี้ไม่ทำเดี๋ยวอะไรที่ใส่มาหายหมด School Girl โดดเรียนมาเหรอชะนีเขาเปิดเทอมกันหมดแล้วไอ้สัตว์ You want to play that won't eat us อะไรอะ ดูจากที่มันจินตนาการน่าจะเป็นจิ้งจก เฮ้ยมึง drop เด ถือทำไมเรา เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่ลิซ่าเหรอ กูข้ามกูไม่รู้ สวัสดีเพื่อน นี่มัน เขาชื่อ มันชื่ออะไร อ๋อ อินเดียนาโจน <laughs> คุณนึกชื่ออยู่ ทุกคนไดโนเสาร์ คล้ายๆไอติมป่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ต่อไปนี้ผมจะทำเสียงหล่อๆนะครับ เพื่อเฮียอะไรนะ ไม่ทำ โอเค December need to contain something that suck blood ฮะ คืออะไรอะ suck blood suck blood ก็ต้องใช้แฟบเดี๋ยวใช่ไม่รู้อะ ไม่รู้ผมก็ข้ามนะ ผมแบบคนตรงๆนะ ไอ้สัตว์ อ่าฮะ อะไรวะ เฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลยวะ ชิบหายสับแม่งโบราณสัตว์ โอ้ ช่างแม่งอะ มาดูสำรวจ เอ้ย เฮียนี่มึงก็ตามมาทุกที่เลย เดี๋ยวกูยิง เดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกัน กูวีเวนเดตต้านะเว้ย Stop Rex from hunting the dinosaur นี่อ่ะ นี่ชื่อ Rex เหรอ นี่คายใช่แบบว่าใจดี อ้าว ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ นี่อ่ะเล็กซ์ นี่มันไทราอ๋อนี่ไทราโนซอรัสสะกดอย่างงี้ <laughs> กูพิมพ์อะไรเมื่อกี้ไทยอะไร Dinner is stuck in my throat อาหารติดคอ Make me sneeze sneeze ต้องใช้นี่ feather ขนนก เอาไปแดก อ้าจุ้ยไอ้เหี้ยแดงแดกนักท่องเที่ยวเข้าไปสัตว์ มาอ้าวตรงเนี้ยตรงไอ้เหี้ยนี่อะไรอ่ะ ทำให้มันดูดีขึ้นน่ะ เล็ก จะไฟเหรอ นี่จะไฟอ๋อโอ้ยเฮียมังกรกูตายเอ้ยแล้วมายิงกูทำไมเนี่ย ตายแล้วนี่ เกิดอะไรขึ้น ทำ quest ดาวเลยแล้วกัน อะไร rebuild him สร้างใหม่ $5 billion dinos 5 billion billion คือพันล้านนะ 5,000 ล้านอ่ะ ไดโนเสาร์ 5,000 ล้านอ่ะเฮ้ย injure บาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บมาก New wax คืออะไร คล้ายๆวิกป่ะ เอ้ยผ้าปิดปากด้วย ตอนนี้เราอยู่กับ Surgeon Simulator Scribblenauts Unlimited Edition Dark Retribute อะไรมั่วซั่ว เอา bandage ไป แดก อ้าว ไม่ใช่อ้าว มึงต้องการอะไรจากสังคมครับ แว็กคืออะไรวะ ถอนขนเหรอ เอาเนี่ยกัน KY เด็กๆอาจจะไม่รู้จักนะว่า KY คืออะไร แต่มันจะติดเรทมากเลย ไม่ต้องไปตาม search ที่ Google นะครับ เอาเร็วๆ คืออันนี้ก็คือรอ hint ใหม่นะ เนี่ยอีก5วิ hint ใหม่จะออกก็คือแบบช่วยแนะแนวว่าจะต้องเสกอะไรออกมา เพราะถ้าไม่แนะนี่กูไม่รู้เลยจริงๆ dog wax wax คือเหี้ยอะไร คือมึงมีดิกชันนารีข้างหน้ากูก็จะดีอะนะ dog wax กูหยาบๆเลย ไม่ใช่ dog tag ไอ้สัส เฮ้ย กูเสกมั่วซั่วแล้วเอา ชะนี โหทำไมผู้หญิงตัวใหญ่อย่างวะ กู cancel ได้ไหมเนี่ย รอ hint อันสุดท้ายนะ ถ้าเกิดอันนั้นกูไม่ยังมีคำว่า แว็กอยู่อีกนะ บอกลากูได้เลย <laughs> สวัสดีเพื่อน สวัสดี ถอดดีกว่าสิง โปว้ายโป เร็วๆดี อีก1วิโอเค เนี่ยมีคำว่าแว็กอีกแล้ว กูไปแล้วไอสัตว์ ออกยังไงวะ แว็กแปลว่าอะไรอ่ะ ใครรู้ไม่ต้องด่ากูนะ กูด่าตัวเองเป็น <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ restart นะออกอ่ะ continue เอา โอ้ quit ก็ได้สัตว์ Quit ถูกละ อย่าเป็นวีเบนเดตต้าคนเดิมนะจ๊ะ เอาอะไรดีกว่าก่อนไปนี่เลยแล้วกันก่อนจะปิดคลิป เอ้ยปิดคลิปเอ้ยปิดแตดกรรม มุกคุยอะไร Welcome to the reason Lost อะไรอ่านไม่ทันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ แจ็คนะฮะ แจ็คผู้ฆ่าหนูน้อยหมวกแดงที่หายไป <laughs> I need to for my trade to finally settle this argument อ๋ออยากได้อาวุธกันเหรอจ๊ะ เอาไปแดกสิจ๊ะ อ้าวลุงงี้กูเสกอาวุธให้นินจาเลยอะแม่งเท่กว่าตั้งเยอะ สวัสดีเพื่อน Give me something to hide inside so I can make my S barrel ไหวปะ เอาไปเลย เฮ้ยไงโคตรเท่ ไวกิ้ง บางทีแบบทำอะไรเร็วเกินไปแม่งก็แบบดู ไม่มันเลยอะอะไรใช่ไหม เรื่องของกู <laughs> Give me something that I can craft into a peg leg เอานี่แล้วกันวูด <coughs> ขามันพิการไง เอาไปเพื่อน เอา นี่ไง โอ้โห บางที ก็ไวไปนะพักพวก ตัวเขียวคืออะไรเดือฮักอ่ะ Give me something to eat that scurvy คืออะไรไม่รู้บาย นี่ไปคุณเห็นไอ้เปนี่ป่ะ จริงๆมันคือ <coughs> รอยยิ้ม เดี๋ยวผมจะเสกให้ดู สมาย มันจะเหมือนกันเดี้ยเลยแต่คนละไซส์ ปึ๊บ เหมือนกัน <laughs> พอดีเคยเสกมาไงเลย รู้ไอ้รอยยิ้มเนี่ย สวัสดีเพื่อน อ้าว อยากเป็น แพรอทเหรอเพื่อน ทำไงอ่ะ อันนี้แล้วกัน Green นกแก้วนะ parrot นี่ไงโอ้โหบัตโทยังเทพอะ มัวซั่วเลย โอ้ได้ดาวใหม่ อีกาตัวนี้ อ๋อ ต้องการอะไรอะ brunch วะ เอาไปเลยพวก โอ้โถ เล่นแบบ speed อะ <laughs> เกมเร็ว โรบินไหมเนี่ย อ๋อ โลกไอ้เหี้ยนึกว่าโรบิน Treasure map and bring it ไหน Treasure map อยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวมาช่วยอีแกนี่ นี่ว่า Treasure map Treasure map เอา เปิด กูจะเข้าไป เฮ้ย เมื่อกี้กูช่วยมึงแล้วมึงมาฟันกูทำไม อ้าว ตาย อ๋อ ยังเป็นวีวาเนต้าคนเดิมนะครับ นี่ด้วยปะเนี่ย จะไฟเหรอ ไม่ อย่ามายุ่งกับกูเด้อ มีตรงไหนอีก เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน ไอ้ treasure map running out อ่ะ กระสุนหมด โยนอะไรใส่ปืนใหญ่สิ แน่นอน <laughs> ไม่มี Disco Ball ฮะ เป็นอะไรที่ฮิตมากนะสำหรับตอนนี้ ฮิตยิ่งกว่าการ์ดยูกิซะอีก ตุ้ม <laughs> โอ้ เกมแม่งฮามาก กูหัมส์ สวัสดีเพื่อน Treasure Map อยู่ไหนวะ เอ้า อะไรเนี่ย หน้าแม่งเนิร์ดมาก แฮกเกอร์ มาอยู่อะไรบนเรือโจรสลัด คืออะไรอะ แลนนั่น อ้าว ไม่มีเหรอ เอาอะไร wireless หลายๆคนไม่รู้ว่า wireless แม่งแปลว่าอะไรนะ พูดอยู่แทบทั้งชีวิต การติดคอมของมึงอะนะ เพราะ wireless แม่งคืออะไรวะ wire มันแปลว่าสายไฟครับ less แปลว่าน้อยหรือไม่มีเลย wireless ก็คือไม่มีสายไฟก็คือไร้สายนั่นเองชาดา ความรู้เต็มเปี่ยม เฮ้ย กูก็รู้แค่นี้เหมือนมึงอะแหละ อ๋อ Give me something to swap the duck swap คือ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพ่อครัวนะฮะ เฮ้ย แหวงแหวง เฮ้ย เอาวิดพื้นนะยัดแม่ เอาอะไรให้เขาดีครับ ช่วยกันโหวตหน่อย ส่ง SMS มาที่ 0269996 กันล้มนะจ๊ะ มุกเคียอะไร เอาอะไรอ่ะ เนี่ย Big Huge large long sword โอ้ไปเลย อ้าว ไม่ใช่ ไม่ <laughs> ใช่อ่ะกำ We need some piece to pay ต้องการอะไร ต้องการชิ้นส่วนแหละ เอาเนี่ย chess board กระดานหมากฮอตเอาไปเลย เย้สวัสดีเพื่อน ไอ้เหี้ยล้มโต๊ะ ไม่พอใจ เออ เอ้ยไม่อย่ามายุ่งกับกูเด้อ ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนเลย ไอ้ห่า ล้มโต๊ะอ่ะ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็มาอัดลองเอา1080เฮ้ย เฮ้ย what the จริงแม่งโอ้ยเย็ดแม่อะไรเนี่ย โอ้โห Red Eye Red Eye White Dragon น่ะ ก็วันนี้คลิปนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ติดตามผมด้วยนะ คลิปหน้า คลิปก่อนหน้านี้ คลิปอะไรก็ตามนะฮะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวต้องพูดแบบวูดดี้นะฮะ ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย ก็ถ้าเกิด ชอบนะฮะ ว่าอยากให้อัดเกมเฮี้ยนี่ก็ request มาได้นะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้ ก็คน คือคน cast ส่วนใหญ่จะไม่รู้ครับว่า คนที่ subscribe เนี่ยเขาต้องการอะไร เพราะฉะนั้นก็ request กันมาได้นะ ถ้าไม่เหลือบักอะไรกูก็จะอัดให้มึงนะ โอเคนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายก็สิลูก บ๊ายบาย เฮ้ย กูจะถอดหน้ากาก โอเค บ๊ายบาย อุ้ย ว่าไงลุง เธอขอเย็บตูดทีดิ <laughs> ไปแล้ว